ปล่อยพระเครื่อง EP ที่2นะครับ องค์ข้างบนจะอยู่ที่องค์ละ500บาท องค์ข้างล่างจะอยู่ที่300บาทครับ องค์แรกนะครับผมเป็นพระสมเด็จ พระครู สุนครศรี คุณอายุ90ปีครับ วัดบางใน จังหวัดอ่างทองครับ ตัวองค์พระนะครับจะมีเม็ดมวลสารทั่วรอบองค์พระเลยครับผม เป็นเม็ดสีดำๆเล็กๆเต็มเลยครับ แล้วก็มีคราบน้ำมนต์ อยู่ตรงขอบองค์พระครับผม แล้วก็มีเม็ดมวลสารอยู่ตรง รอบองค์พระเลยครับทางข้างหน้าทางข้างหลังเลยครับผม ร่องแขนของพระสมเด็จนะครับก็จะมีความลึกนะครับมีความคมชัด แล้วก็ฐานก็จะมีความคมชัดนะครับมีการนูนออกมาดู ด้านข้างครับมีความคมชัดครับผม ซุ้มกอนะครับก็จะมีความคมชัดครับมี นูนออกมานะครับผม เป็นมุมแหลมนะครับ มีเม็ดมวลสารเต็มรอบตัวองค์พระเลยครับ ข้างหน้าทั้งข้างหลังครับ องค์ต่อไปครับผม เป็น หลวงพ่อแดงครับผม วัดทุ่งคอกครับผม องค์นี้เอา300บาทครับ เล่นหากันประมาณ350บาทครับผม ขอบองค์พระนะครับผม ต่อไปนะครับผม เป็นหลวงพ่อคูณปิ่มสุโธครับ การเล่นหานะครับผมอยู่ที่ 1,000 บวกลบครับ ความสวยขององค์พระผม ให้ประมาณแค่500บาทครับ องค์นี้500บาทครับผมข้างหลังเป็นแบบนี้นะครับ มีคราบน้ำมนต์ติดอยู่ รอบองค์พระเหมือนกันครับ แล้วก็มีเม็ดมวลสารอยู่ขอบๆครับผม เป็นเม็ดเล็กๆที่อยู่ข้างในองค์พระครับ นี่ครับตรงขอบ มีเม็ดมวลสารด้วยครับ สนใจนะครับทักมาทาง LINE นะครับผมแอด LINE แล้วก็แอดเบอร์โทรนะครับ ถ้าหา LINE ผมไม่เจอก็แอดเบอร์โทรมาแล้วก็ มาคุยกันเรื่องราคาได้ครับผม ลดให้ได้ครับผม ถ้าใครสนใจนะครับแอดมาทาง LINE ในหน้าโปรไฟล์ช่องนะครับ